ผมให้ดูวิธีการทำงาน เริ่มจากล้อนะครับ ล้อไปชุดสเตอร์ตัวนี้ปุ๊บ สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องหยอดข้าวโพดตัวนี้หน่อยนะท่านผู้ชม ยังไม่เคยเห็นเลยอะ่ะ เขาท่าดีอะ่ะ พี่หยอดของตัวเองเหรอ อันนี้หรือหรือว่ารับจ้าง
เวลาที่ ให้น้องๆไม่ค่อยได้รับมาก
อ๋อ ไม่ค่อยได้รับมากทำไมอ่ะ
ช้าหน่อย
ติดงาน
ก็ของตัวเองด้วย
อ๋อ ของตัวเองก็ไม่ทันละ
แล้วถามมันช้าหน่อยบางคนก็ทำดินไม่สวยแล้วเรา
ขอดูเครื่องนี้แป๊บนึงได้ไหมเนี่ย ของของช่างอะไรนะที่ช่างคิดเหรอ
ยังคิด
ที่เขาอยู่อยู่ไหนนะ
พระพุทธบาทสระบุรี
อ๋อ
เครื่องหยอดเขาจะรู้ว่าลงสวย
แล้วผมดู <laughs> มันเป็นเม็ด มันเป็นจานปะ ผมขอดูแป๊บ สนใจอยู่กำลังเล็งๆอยู่สักอันเพราะมันแถวบ้านผมมันไม่ใช่อย่างกันนี้ มันเป็นจานไหม มันมีจานไหม
อืมมีมี เหมือนกันอ่ะ
อ๋อเหมือนจานกับพวกบ่อไทยอะไรเนี่ยนะ
อืมเหมือนกัน แต่มัน
แต่มันได้ทีละสองร่อง
สวย
ร่องคู่แล้วมันขยับอันอ๋อขยับได้ด้วย ปรับ
น้ำหยดก็ขยับได้ น้ำหยดก็คือหยอดเข้ามานี่
อ๋อ
ตัวนี้มันอยู่นี่
น้ำหยดคือ
นี่เพื่อให้น้ำมัน น้ำไม่ล่อง
อ๋อ
ไล่ไล่ละเกียนก็ได้พวกเนี้ย สูสีก็
ครับ
น้ำหยด
อ๋อ อันนี้คือเขาปล่อยราดไปเลยใช่ไหม
อืม เมื่อปีที่แล้วน้ำน้ำหยดก็จะมีปัญหาฝนเยอะจัด
ทำไมครับ อะไรเยอะนะพี่
ฝนเยอะ
ฝนมันเยอะ อ๋อ
เพราะร่องคู่ มันจะเรียบ ถ้าฝนตกก็เรียบร้อย
ครับ ที่ว่ามันอยู่ในร่องอะนะที่แถวแถวบ้านผมหยอด
เออแต่อันนี้อยู่บนนี่ อยู่บนนี่ระวังน้ำหยดได้
เออ ครับ
แต่นี่เขาไม่ได้วางกันเอาไว้เรียบหน่อย
อันนี้คือเขาเขาปล่อยไปในร่องเลย
อันนี้สี่สิบสี่สิบหกสิบ
ร่องคู่สี่สิบ
อืมหกสิบ
ร่องร่องร่องห่างหกสิบ
ถ้าเราเอาสามสิบเราก็ต้องกว้างตรงนี้ก็กว้าง
อ๋อ
ก็จะพอดีระยะที่เขาหยอดกัน
ครับ
ลองคู่
หกหมื่นหกหมื่นกว่าพี่ ประมาณ หกห้าปะ
หกหกประมาณหกสอง
ประมาณหกสอง โอ้สุดโอ้ใส่ปุ๋ยไปได้ด้วย นี่ สุดยอดเลยอ่ะ
เครื่องเก่าก็มี
<laughs> เครื่องเก่าก็มี
ขายไปแล้วสามหมื่น
ดูได้ดูมาตรฐานดีอะท่านผู้ชม พี่เขาก็ไม่ค่อยได้รับจ้างนะ เพราะว่า ของตัวเองก็ไม่ไหวแล้วนะครับ หกหมื่นกว่า ประมาณหกหมื่นสองนะครับ ยันมาสามเก้า อ๋อมันจะมีล้อข้างหลัง ล้อรถดำนา แล้วก็มี เอาไล่ตั้งแต่แรกเลยนะท่านผู้ชม จะมีผาน ผานเบิก แล้วก็มีคาด แล้วก็มีอ่าขี้เมา แล้วก็มีผานแหวก แล้วก็มีผานรูปแล้วก็มีล้อนะครับโอ้โหเยอะ โหดูดิ กบเม็ดอย่างดีเลยอ่ะ ปุ๋ยปุ๋ยก็ใส่ไปด้วยนะครับเนี่ย โอ้สุดยอด นี่ถ้ารับจ้างหยอดเนี่ย เท่าไหร่เนาะเนี่ย โอ้ดูดิท่านผู้ชม ต้องเป๊ะเลยอ่ะ ถ้าสมมุติรับจ้างไร่เท่าไหร่พี่ ถ้าอย่างกันเนี่ย
เอาแพงคนอื่นเขา สามร้อยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เท่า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 กับบ้านใหม่อ่ะ คันเล็กอ่ะ
อ๋อ สองร้อยห้าสิบบาทถ้ารับจ้างเพราะว่ามัน หยอดค่อนข้างยากนะพี่เนาะมันได้แค่ทีละร่องไง
มันไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่
ได้ครับ
ราคาสูงกว่านี้เราก็ชาวบ้านก็ไม่ไหว
อ๋อใช่ถ้าสูงกว่านี้ก็ไม่ไหวละ
เราก็ต้องรับบ้าง
ครับ โอเค ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท เพราะว่ามันหยอดมันไปแค่ทีละร่องนะครับนี่นะ แต่ว่าดีอยู่แล้วอะเพราะว่า หนีน้ำนะครับ ส่วนมากเขา แถวอุทัยอุตรดิตถ์ จะมีหยอดกันแบบนี้ทั้งหมดเลยนะที่ว่าผมเคยไปดูมานะครับจะเอาไว้บนร่องเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าแล้งเหมือนกันนะเนี่ย หน้าแล้ง ถ้าหน้าฝนเนี่ยต้อง ต้องหยอดแบบนี้เลยแหละ ถ้าหน้าฝนแล้วเอาไว้ข้างใต้ร่อง ผมว่ามัน <laughs> คือมันต้องเอาหนีน้ำอย่างเดียวอะเนาะท่านผู้ชม ดูสักรอบ เออ
นี่ไงมีสติกเกอร์อยู่ข้างหลัง น่าสติกเกอร์ชื่อบริษัทอ่ะ
อ๋อนี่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  นี่นี่ พรเจริญช่างคิด อ๋อนี่นี่นี่ครับ น้ำหนักก็น่าจะเยอะนะ น่าจะเอาเรื่องนะครับ น้ำหนัก ดูสักรอบ ดูเม็ดมันลง เอาง่ายๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการทำงาน เริ่มจากล้อนะครับ ล้อไปชุดสเตอร์ตัวนี้ปุ๊บ ก็มีเพลาไปนู่นโอ้ เพลาไปพ่นใส่ปุ๋ยอีกยุ่งยาก <laughs> หลายขั้นตอนจัดนะครับ หยอดแล้วงอกเลยนะดินชื้นๆอย่างนี้นะครับ ดูเม็ดมันลง ปบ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  สุดยอดนี่นะผลงานพี่เขาหยอดนะครับอันนี้คือหยอดในนานะ เวลาขับก็ ขับง่ายนะเอา ล้อหน้าลงไปในร่องเลยนะครับแล้วมันมันก็เลยตรงอ่ะดูดิท่านผู้ชม นี่พี่ก็จะเอา ล้อหน้าลงไปในร่องเลยนะครับเหมือนตอนไถอ่ะ แบบนี้ขับง่ายนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ปล่อยมือ ปล่อยมือหยอดยังได้เลยเนี่ย เฮ้ สุดยอดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทก็โอเคนะผมว่าไม่ไม่แพงนะสำหรับค่าหยอดนะครับเพราะว่ามัน มันหยอดยากอย่างเนี้ยมันมันยากได้นะครับมันได้แค่ทีละร่องเองอะ เราเราก็ต้องเบิกดินอะไรขึ้นมาอีก อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับไงก็ ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ